สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ aconztv ในวันจันทร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็ทางผมเองได้ทำการแกะกล่อง Unbox เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับตัว จอยคอนโทรลเลอร์ dualsense ลวดลายสีสันใหม่ตัวนี้เลย Cobalt Blue นะครับซึ่งลวดลายใหม่นี้ก็ได้มีการวางจำหน่ายเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานี้เลยนะครับกับตัวแคมเปญสิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับที่ทาง Sony ประเทศไทยได้จัดขึ้นนะครับแล้วก็มีอยู่ด้วยกัน สาม เฉดสีนะครับผมก็เห็นแวบๆตัว Sterling Silver นะครับตัวสีเงินนะครับเห็นแวบๆแล้วที่ Sony Store ในทางช่องทางออนไลน์นะครับซึ่งเขามีอยู่ด้วยกัน สาม สีสันเฉดใหม่เลยนะครับนั่นก็คือตัว Cobalt Blue หรือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว Volcanic Red ก็คือสีแดงนะครับแล้วก็ตัว Sterling Silver สีเงินนะครับสามสี ซึ่งมันก็มาจะมาพร้อมด้วยตัวฝาเพจด้วยนะครับฝาเพจสามเฉดสีด้วยแต่ครั้งเนี้ยผมได้หยิบเจ้าตัวสีสันตัวนี้มาทำการ unbox รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันจะมีความสวยงามสะดุดตาเตะตายังไงกันบ้างนะครับกับตัวลวดลายของ จอยคอนโทรลเลอร์ dualsense สีสันเฉดใหม่ตัวนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วก็เชิญรับชมพร้อมกันได้เลย เมื่อทำการแกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ๊ะเฉดสีใหม่กับเฉดสีเก่าอย่างเช่นตัวสีม่วงนะครับที่ผมเอาลวดลายเก่ามาเปรียบเทียบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมมันดูไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ในเรื่องของตัวเฉดสีนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวมุมกล้องกับสภาพแสงตอนที่ผมบันทึกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนมุมมุมมองและก็มุมกล้องกันดูนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของตัวผิวสัมผัสกันก่อนที่ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะเป็นแบบมันวาวเลยนะที่มันจะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายเหมือนกับไอ้ตรงผิวสัมผัสของตรงบริเวณกลางเครื่องของตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับแต่พอสัมผัสเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันก็ให้ความรู้สึกเป็นผิวด้านเหมือนกับตัววัสดุเหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่มันมีในเรื่องของการใส่ texture เข้าไปในตัวพื้นผิวเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีประกายมุก วับวิบวับวิบวับนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้พอมีแสงไฟเพิ่มขึ้นเนี่ยมันดูแล้วสว่างนะครับตัว จอยคอนโทรลเลอร์ เนี่ยมันดูมีความสว่างมากกว่า ตัวสีเดิมๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยเนี่ยพอผมทำการปรับ ปรับไฟให้สว่างขึ้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวสีน้ำเงินเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสะท้อน กับตัวไฟเนี่ยได้โดดเด่นมากกว่านะครับจะเห็นเลยนะฝั่งซ้ายสีใหม่นะครับวิบวิบวับเลยนะครับส่วนฝั่งขวาผิวด้านสีม่วงนะครับค่อนข้างจะ ไม่ได้เด่นขึ้นมาสักเท่าไหร่เมื่อโดนแสงไฟตกกระทบนะครับแต่พอตัวสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหมันดูเด่นสว่างแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกในการสัมผัสพื้นผิวในการ control บังคับต่างๆนะครับก็ให้ความรู้สึกยังเหมือนกับความรู้สึกจอยคอนโทรลเลอร์สีสันแบบเดิมนะครับสีสันแบบเดิมนะครับก็ยังคงมีความกระชับนะครับยึดติดกับตัวอุ้งมือของเพื่อนๆได้อย่างดีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าบริเวณอุ้งมือด้านหลังเนี่ยก็ยังคงใส่ตัว texture นะครับตัวร่องที่ทำให้ มีการยึดเข้ากับพื้นผิวของตัวมือของเพื่อนๆในการถือบังคับอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตรง body ด้านหลังเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับผิววัสดุตัวเดิมเลยนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับตัวเดิมเลยก็คือเป็นตัวแบบผิวด้านชัดเจนนะครับส่วนตัวปุ่มกดที่ค่อนข้างจะมีความเด่นชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกากบาทวงกลมนะครับที่ตัวสัญลักษณ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะดู เตะตามากกว่าตัวสีสันเดิมๆนะครับอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการ ใช้ตัวเฉดสีตัวนี้ทำให้ตัวสีขาวเนี่ยดูเด่นมากขึ้นนะครับดูเด่นมากขึ้นนะครับแต่พอมาลองดูลึกๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าทาง Sony เองนะครับก็ออกแบบในตัวสัญลักษณ์เนี่ยเหมือนกับใช้ความเข้มของตัวสีขาวเนี่ยยิงเข้าไปให้เด่นมากขึ้นนะครับเด่นมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ดูมองมองมองง่ายนะครับมองง่ายมากขึ้นแล้วก็ปุ่มบนล่างซ้ายขวานะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ยิงตัวสัญลักษณ์ที่เป็นสีขาวเด่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับกว่าเดิมนะครับก็ทำให้มุมมองในการมองด้วยสายตาเนี่ยดูชัดเจนนะครับดูดูดูเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น ส่วนตำแหน่งพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C ก็ยังอยู่บริเวณด้านบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ่มกด แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนเดิม และเมื่อหันมาดูในมุมนี้นะครับตรงรอยต่อประกบ body ฝาด้านหน้าและก็ ด้านหลังนะครับจะเห็นเลยว่าสีสันนั้นมันมีความแตกต่างชัดเจนอันนี้ก็เป็นการออกแบบที่ดูแล้วมันดูทะแม่งทะแม่งนะครับตามจริงมันควรจะเป็นสีเดียวกลืนไปเหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับแต่เนี่ยทาง Sony ออกแบบด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีตัว texture ในเรื่องของตัวสีสีสันเนี่ยแตกต่างกับด้านหน้าที่มันมีความสะท้อนของตัวแสงไฟอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนนะครับก็มันดูแบบเออยังไงยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่โอเคนะครับเวลาเล่นก็คงจะไม่มีใครพลิกจอยหันหลังเล่นนะครับแต่อันนี้ก็เป็นจุดติเล็กน้อยของผมแล้วกันนะครับที่ดูแล้วการออกแบบเนี่ยมันดูน่าจะมีตัวสีสันเนี่ยเป็นสีเดียวหมดทั้งตัว body เหมือนกับ ตัวรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าก็มองว่าเป็น two-tone แล้วกันนะครับ two-tone นิดๆนะครับมีความเป็น two-tone นิดๆต่อมาผมก็นำตัวจอยคอนโทรลเลอร์สีสันใหม่ตัวนี้มาทำการทดสอบเล่นเกมดูสักเล็กน้อยนะครับกับเกม Street Fighter ภาคที่หกนะครับการ control บังคับต่างๆทั้งตัวปุ่มกากบาทนะครับบนล่างซ้ายขวาแล้วก็ตัวก้านอนาล็อกนั้นก็ยังคงให้อารมณ์ feeling ในการบังคับเหมือนเดิมเป๊ะนะครับไม่มีความรู้สึกในการใช้งานที่แตกต่างกับตัวสีสันเก่าๆนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับการแกะกล่อง unbox เจ้าตัว จอยคอนโทรลเลอร์ สีสันเฉดใหม่ตัวนี้นะครับกับ Cobalt Blue นะครับที่ตอนแรกถ้าถามผมนะที่ผมเห็น teaser หรือว่า เห็นตัวรูปภาพผมก็เฉยๆนะเฉยๆเฉยๆแต่พอ มีโอกาสที่จะได้ซื้อในราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับที่ทาง Sony ประเทศไทยจัดโปรโมชั่นมานะครับผมก็มองว่าเออมันมีราคาที่ดูสมเหตุสมผลนะเออราคาก็ไม่ได้มีราคาที่แพงเวอร์มากไปนะครับแล้วก็ตัวราคานั้นดีไม่ดีนะครับในช่วงนี้ที่เพื่อนๆซื้อสามเฉดสีใหม่เนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าประเทศญี่ปุ่นด้วยก็ได้นะดีไม่ดีถ้าเพื่อนๆบินไปซื้อถึงประเทศญี่ปุ่นหรือว่าไปเที่ยวอยู่ตอนนี้ ไปซื้อมาอาจจะมีราคาที่เท่ากับในไทยตอนนี้หรือดีไม่ดีแพงกว่าด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าผมมองว่าในไทยตอนนี้กับโปรโมชั่นที่จะถึงวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ย มองว่าโซนี่ประเทศไทยจัดโปรโมชั่นได้ค่อนข้างดีเลยนะโดยเฉพาะพวก accessory นะครับอย่างเช่นตัว Joy Controller ที่ทุกเฉดสีเนี่ย ปรับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหมดทุกเฉดสีรวมทั้งเฉดสีใหม่สามเฉดสีนี้ด้วยนะครับสามเฉดสีนี้ด้วยอ่าแล้วก็ถ้าถามความรู้สึกของผมนะครับว่า จัดไหมสีใหม่เนี่ยสีใหม่ผมมองว่าถ้าในช่วงเวลานี้จัดเลยนะครับสีเก่าเนี่ยอาจจะ เก็บไว้ก่อนนะครับผมมองว่าสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มองว่าตัว texture เนี่ยมันจะเป็นรอยขีดข่วนเนี่ยง่ายไหมนะครับหากไปเทียบกับตัวเก่าๆเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเลยนะผมก็มองว่าตัวผิวสัมผัสเนี่ยมันก็มีความ ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดรอยขนแมวเนี่ยได้ดีละก็เหมือนกับตัวผิวด้านแหละนะครับผมมองเลยนะแต่ถ้าเจอแบบรอยขีดข่วนหนักๆอะไรแบบนี้โอเคอันนั้นก็คงไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าตัวผิวด้านของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยเจอรอยขีดข่วนหนักๆจริงๆเนี่ยมันก็เป็นรอยนะมันก็เป็นรอยนะครับอ่าแต่แต่ถ้าเกิดว่าตัวผิวตัวเนี้ยถ้ามันเป็นรอยขึ้นมาแล้วเนี่ย มันอาจจะดูแล้วมันมีความเด่นชัด มากกว่าตัวแบบผิวผิวปกติอ่าตัวตัวสีปกตินะอ่าตัวตัวสีปกติอ่าคือถ้ามองตัวผิวเนี่ยมันก็เดิมๆแหละเหมือนเดิมนะครับให้ความรู้สึกแบบด้านๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอ่าในเรื่องของตัวประกายมุกที่มันใส่เข้ามาข้างในเนี่ย มันอาจจะทำให้รอย พวกรอยขนแมวหรือว่ารอยขีดข่วนที่มันมันจะเกิดขึ้นตามมาในอนาคตของเพื่อนๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจะดูเด่นชัดมากกว่าแค่นั้นนะในในความรู้สึกของผมนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว การจับถือต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมหมดนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนัก เท่าเดิมนะครับ ที่ผมรู้สึกนะ ไม่มีความแตกต่างนะครับ ก็มองว่ามันเป็นราคาที่ดูแล้ว น่าสนใจนะครับ น่าสนใจในช่วงเวลานี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกำลังกำลังทรัพย์พอนะครับ ในช่วงเวลานี้ หรือว่ามองแล้วว่า เออ อยากจะได้ตัว จอยคอนโทรลเลอร์ DualSense ตัวใหม่สักตัวนะครับ ผมมองว่าให้ไปเลือกเฉดสีใหม่เลยตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Cobalt Blue นะครับ Sterling Silver นะครับ หรือว่าตัว Volcanic Red นะครับ เห็นเขาบอกว่าตัว Red เนี่ย สีแดงเนี่ย แบบนี้เลยสวยนะครับ ซึ่งถ้าผมเดี๋ยวมีโอกาสก็อาจจะได้หยิบ อีก สอง สี มารีวิวนะครับ unbox ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ส่วนในครั้งนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อมูลสงสัยอะไร จะหาซื้ออะไรกันได้ที่ไหนเนี่ย ก็กริ้งก้างเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวที่ผมลงพื้นที่ นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมลงลงลงตัวคลิปไปเมื่อวานนี้ ตัว Cobalt Blue ตัวนี้ที่ Sony Store สยามพารากอนยังมีเหลือนะครับ ยังมีเหลือนะครับ กับราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ลองแวะไปเยี่ยมชมกันดูได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ